Heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low.
โอเคก็สวัสดีครับวันนี้ผมในเกม Slender Man Must Die ภาค 1ใช่แล้วครับภาค 1เราจะได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งต้องไปกอบกู้โลกจาก Slender Man ที่อยู่ในโรงพยาบาลร้าง เริ่ม Sanatorium 2021 เริ่มเลย เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนโอเค ไม่รู้นะเกมนี้มีปืนลูกซองไหมผมรู้มีแต่หาไม่เจอ ก็ขี้เกียจหา กันหาชาลี เฮ้ย โอเคไม่มีตอนนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยมาตอนแต่เมื่อไหร่เนี่ย ผมมาไม่มีซุ้มมีเสียงกูก็ตกใจหมด โอเคเริ่ม โปรเจกต์ Slender Man Must Die เริ่มขึ้นแล้วไปเลย อยู่ตรงไหนวะ มันจะมีเดินมา นี่ครับ Slender Man โอเคไปเลยตรงๆ Reloading ไป โอเค ภาคนี้ให้เราหากระดาษ8 อัน ตีโคตรแรงนะ มี10 กว่าหลอดอะ โอเค โอเคเฮ้ยเก็บกระดาษไม่ได้ โอเคได้แล้ว2 อัน คลิปนี้เกมนี้ผมเคยอัดไปแล้วรอบนึงโอ้โห ไฟล์มันเสีย ยังมีกระสุนลูกซองด้วยแต่มันไม่มีปืนลูกซองมีแต่หาไม่เจอ เฮ้ย Reloading ภาคนี้เล่นง่ายๆชิวๆไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าแม่ง Slender Man ตีแรงชิบหายมันจะไม่มีพวกคนบ้าพวกนี้ไง พวก Slender Man แม่งตีแรง 2-3 ทีแตก แตกหนึ่งสวยไม่สวยนั่นแหละ ต้องยิงให้ทัน นี่กุญแจผมไม่รู้นะเปิดห้องไหนแต่ว่าเวอร์ชันเก่าจะมีห้องนึงเปิดได้ ช่างเถอะไปเรื่อยๆ โอเคไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไร เก็บกระสุน10กระสุนฝ่ายนิ้วเหมือนท่าของคิมิมาโร่มั้ง รู้จักไหมคิมิมาโร่ บัฟฟาโร่ไม่ใช่บัฟฟาโร่คิมิมาโร่ จากเรื่องนารูโตะนินจาจอมคาถา ที่เป็นขีดจำกัดสายเลือดวิชากระดูกอะ ที่สู้กับกาละแล้วจะรู้ว่าไงคือกาละไม่อาจชนะได้เลยนะเว้ย ถ้าไม่ติดถ้าคิมิมาโร่ไม่ป่วยก่อน คิมิมาโร่ป่วยเลยแพ้เลย แพ้เพราะโลกส่วนตัวคนที่เก่งมักจะแพ้เพราะเยอะ มีกระป๋องยาแต่ผมไม่เอา แล้วนี่ผมเข้ามาทำไมวะ หรือว่าจะมีปืนลูกซอง ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยท่านผู้ชมไม่มีอะไร นั่นยิงเข้าอยู่ แต่ด่านนี้มีปืนเนี่ย โอเค แล้วปืนอะไรปืนกันลิงกันมั้ย ยังไงแรงไหมล่ะครับท่านผู้ชม คนนั้นตีกันแล้วผีคนบ้า เฮ้ย มันไม่แน่ใจนะว่า Slender Man must die มีกี่ภาคไม่6ก็7อะ กินแฮมเบอร์เกอร์หรือกินอาหารเนี่ยพวกนี้มันจะเพิ่มเลือดครับ เพิ่ม HP HP โอ้ตรงนี้มีหนวดด้วย Yes, well done. ตอนนี้มีอะไรเยอะ พวกมึงแทนก็ได้มา เล่นรอบเดียวพอ ไม่ใช่ว่ากลัวนะ ไม่ได้กลัว เกลียดอัดอีกเล่นจนเบื่อแล้ว ต้องเข้าใจคนอย่างผมบ้างเล่นแล้วมันเล่นบ่อยเกิน แล้วตอนนี้อยู่ไหนวะ รู้สึกว่าหลงว่ะ ไม่หลง ไปเรื่อยๆไม่หลง เอ้ยกูหลงจริงว่ะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค6ได้6อันแล้ว หัว หันไปดูนอกบ้านกับเห็นหันก็ไม่ทีไม่เห็นละ โหโคตร easy โคตร easy รู้สึก มันจะไม่มีลูกซองจริงว่ะ หรือเพื่อผู้พัฒนาเขาลืมเอาออกวะ โอเคเก็บกระดาษครบแล้ว รีบกลับไปตรงหน้าทางเข้าเถอะ โอเคพบกับด่านหนึ่งยังไงเจอบอสตัวรองบอสรอง มาเจอ final boss กัน นี่เฮ้ย ตอนนี้เราได้กอบกู้โลกจาก Slender Man เรียบร้อย ขอบคุณนายมาก นายเอากระดาษมาครบ และฆ่า Slender Man ได้หมด ถ้ามันมีใช่งานนี้มันไม่ยะไม่ง่าย แต่ก็ขอบคุณ ถ้ามีคนอย่างนายไม่รู้โลกจะเป็นยังไง ขอบคุณมาก โปรดติดตามตอนต่อไป จะใบให้มันจะอยู่ในอวกาศ ภาคต่อไปจะอยู่ในอวกาศ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ